เปิดบ้านสวนอ๋อม อรรคพันธ์ใช้ชีวิตไม่สมเป็นพระเอก แทบดูไม่ออกว่าเป็นดารา อ๋อมอรรคพันธ์พระเอกติดดิน ใช้ชีวิตเรียบง่าย หลายคนได้รู้จักอ๋อมอรรคพันธ์จากเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ซึ่งละครเรื่องนี้ทำให้อ๋อมได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ผ่านมาถึง สิบสาม ปีแล้ว และต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างเสียดายหนักมาก เมื่อได้มีการยืนยันว่า อ๋อมอรรคพันธ์หมดสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้ว หลังจากที่เป็นนักแสดงในสังกัดมายาวนานกว่า สิบสี่ ปี ซึ่งเรียกได้ว่าอ๋อมนั้นกลายเป็นภาพคุ้นตาของแฟนละคร อีกทั้งเป็นโลโก้ของช่อง เจ็ด ไปแล้ว ซึ่งทางต้นสังกัดก็ได้เป็นคนออกมาคอนเฟิร์มผ่านทางอินสตาแกรมล่าสุดของ Account ซี เอช เจ็ด ได้รวบรวมเหล่าดาราในสังกัดที่เกิดเดือนมกราคม มาให้ได้มีแฟนๆได้ทราบกัน แต่ทว่าชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ถามถึงนักแสดงอ๋อมอรรคพันธ์ว่าทำไมถึงไม่มีอยู่ในรายชื่อ ทาง account ดังกล่าวก็ได้ตอบกลับไปว่าอ๋อมหมดสัญญาแล้วค่ะ ทั้งนี้แฟนละครก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ถึงการหมดสัญญาของพระเอกในครั้งนี้ บางคนคาดว่าอาจจะเป็นการพักรักษาตัวในเรื่องสุขภาพหรือไม่ เช่น พี่อ๋อมคงมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าคะ หายไวๆนะคะพี่อ๋อม พี่อ๋อมคือพระเอกช่องเจ็ด ยังไงโลโก้ช่องเจ็ดก็ติดบนหน้าพี่อ๋อม แต่หลังจากนี้เราขอแค่มิกับเฮียเวียอย่าหมดสัญญาเลย อ๋อมอาจต้องการการพักผ่อน เรื่องสุขภาพมากกว่าขอให้หายไวๆนะคะ ถึงเป็นนักแสดงอิสระก็ยังมาแสดงช่องเจ็ดได้นะ และยังมีความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมาย